เออช่วยจับ เดี๋ยวลองจับ เออจับไปก็ได้นะ
ค่ะขอสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้คิดว่าน่าจะเป็นวันสำคัญสำหรับพวกเราผู้นำอชนะคะ แล้วก็พวกเรานะคะ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน เป็นพัฒนาการอำเภอที่ว่าเพิ่งมารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 11 มกราที่ผ่านมา อันนี้นะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แล้วก็จะพูดถึงที่มาของวันนี้นะคะ ซึ่งผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนนะคะ ที่มาที่ไปก็คือเริ่มจากกรมการพัฒนาชุมชนตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2512 นะคะ มีมติให้มีอาสาพัฒนาชุมชนขึ้นมานะคะ โดยผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนนี้จะมาจาก หมู่บ้านใช่ไหมคะ หมู่บ้านละ 4 คนนะคะทำเวทีประชาคมมาเพื่อที่จะคัดเลือกผู้นำอช ทุกหมู่บ้านจะมีการจัดเวทีประชาคมเพื่อที่จะคัดเลือกเป็นผู้นำอชตำบลละ 2 คน โดยคละกันเป็นผู้หญิง 1 ผู้ชาย 1 นะคะ ในแต่ละตำบล แล้วของอำเภอละแมเรานี้มี 4 ตำบลทั้งหมดก็มีอยู่ 8 คนนะคะ 8 คนผู้หญิง 4 ผู้ชาย 4 นะคะ วาระในการดำรงตำแหน่งของเราก็คือ 4 ปีนะคะ รู้สึกว่าจะหมดอายุตามคำสั่งในปี 65 นะคะ ตรงนี้ แล้ววันนี้ 8 คนของเราก็มากันครบนะ คะ แล้วทีนี้ จริงๆแล้วภารกิจของผู้นำอชเรานะคะ มันมีทั้งหมด 10 ข้อ ใช่ไหมคะ 10 ข้อหลักๆ ตั้งแต่การจัดเก็บข้อมูลจปฐ อะไรการรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอะไรหลายๆข้อนะคะที่หลายๆเรื่องที่เราต้องทำซึ่งจริงๆแล้วภารกิจของผู้นำอชที่เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะคะ เป็นเงาพัฒนากร งานก็คล้ายๆงานพัฒนากร แต่พอมาในภาวะปัจจุบันเราก็ต้องเข้าใจนะคะว่าผู้นำจริงๆนะคะ มีแต่ผู้นำนะคะ ที่ คือทุกคนก็มีเขาเรียกว่า มีครอบครัวต้องกินต้องใช้ต้องอะไรต้องทำเพื่อตัวเองด้วย แล้วก็ทำเพื่อส่วนรวมด้วยนะคะ เราก็จากการสังเกตนะคะ ว่าผู้นำอช เหมือนเมื่อกี้ที่คุยว่า ผู้นำอช คนไหนที่มาก็เป็นคนนั้นแหละคนเดิมๆนะคะ อันนั้นที่ผ่านมาต่อไปนะคะรบกวนแล้วก็ขอร้องด้วยว่า ขอให้อีกตำบล ที่มาประจำแล้วช่วยชวนเพื่อนที่ไม่ได้มาด้วยนะคะ วันนี้มันอาจจะไม่ใช่วันเฉพาะของผู้นำอชแต่เป็นวันของผู้นำอชทั้งหมด นะคะ วันนี้เราน่าจะมีอชมาร่วมกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งปกติจากการที่เราประชุมเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านธันวาหรือกันยานี่แหละจำไม่ได้นะคะ ประชุมที่จังหวัดนะคะ เราก็เลยให้ผู้นำอชผู้แทนผู้นำอชแต่ละอำเภอนะคะ ไปประชุมเพื่อที่จะกำหนดจุดที่จะ จัดกิจกรรม 52 ปีผู้นำอชในปี 54 นี้ 64 นี้นะคะ แล้วก็เราก็ตอนนั้นอ่ะมันยังไม่มีสถานการณ์โควิดนะคะ เรากำหนดเอาไว้ที่ หมู่ที่อะไรอ่ะที่นากระตามที่ท่าแซะ เป็นอันว่าพวกเราตกลงเรียบร้อยว่าวันที่ 28 มกราเราจะจัดที่นั่นนะคะ พอภาวะไอ้โรคติดเชื้อโควิดมันเข้ามาในจังหวัดเราหรือมันก็หลาย ๆ จังหวัดอะเนาะก็เลยมีข้อสั่งการจากผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะว่าห้ามจัดกิจกรรมที่ว่ารวม คนกันมากกว่า 50 คนอ่ะ เป็นอันว่าต่าง ก็เลยเป็นอันว่าจังหวัดจะไม่จัดแล้วแต่ว่าให้อำเภอไปจัดเองนะคะ ถึงทีนี้นะคะ ในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะมันก็บอกว่าให้จัดในห้วงเวลาตั้ง ในช่วงเดือนมกราถึงกุมภาต้นเดือนกุมภาเป็นอันว่าเราก็เลยเลือกเอาวันนี้เป็นวันดีนะคะ วันที่ 5 กุมภาเป็นวันผู้นำอช ครบรอบ52 ปีนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะไม่ตรงเป็นจากวันที่ 28 แล้วก็อ้างอิงเป็นวันที่ 28 นะคะ ตรงนี้แล้วกิจกรรมในวันนี้นะคะ กิจกรรมเหมือนที่พี่ชอบได้นำเรียนไปแล้วว่า อันดับแรกก็เหมือนที่ว่าเราได้พบปะกันแล้ว เราได้รู้จักกันแล้ว เรารู้ส่วนใหญ่ผู้นำอชจะรู้บทบาทหน้าที่แล้วนะผู้ใหญ่เนาะก็รู้กันหมดแล้ว ถึงแม้ว่าผู้ใหญ่จะไม่ได้เป็น แต่ว่าผู้ใหญ่ก็รู้ในบทบาทภารกิจของตัวเองแล้ว แล้วทีนี้ขอให้นะคะ ผู้นำอชที่มาแล้วในวันนี้นะคะ ขอให้ระลึกอยู่เสมอว่ามันเป็นวันที่สำคัญของเราอ่ะ ปีหนึ่งก็จัดครั้งเดียวนะคะเขาจะให้เกียรติเราจัดให้ความสำคัญกับผู้นำอชนะคะ ครั้งเดียว แล้วอยากจะให้ช่วยรณรงค์ประชาสัมพันธ์คนที่ไม่มานะคะ ปีหน้านะคะ ปีหน้าเราอาจจะจัดให้ใหญ่กว่านี้ดีกว่านี้นะคะ แต่ปีนี้ไม่เป็นไรนะคะ และกิจกรรมต่อไปหลังจากที่เสร็จจากตรงนี้แล้วนะคะ เสร็จจากเราจะร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี กล่าวคำปฏิญาณแล้วก็อ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเสร็จแล้วนะคะ เราจะช่วย ในการเก็บขยะนะคะ ช่วยกันหาดตะวันฉายตรงนี้ให้มีความสะอาด อย่างน้อยๆ มันก็เป็นภารกิจนะคะ ภารกิจของรวมพลังอชสานต่อศาสตร์พระราชา พัฒนาสู่ความยั่งยืนเนื่องในวาระครบรอบ 52 ปีผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนปี 64 นี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ลำดับต่อไปจะ ผมจะเป็นต้นเสียงนะครับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับขอให้พวกเรานั้นได้ร้องเพลง
บา มุนตาบุญตาลักษา ปวงประชาเป็นสุข ขอบันดาล พระประสงค์ใด ทรงสถิต กับ หวังไว้หฤทัย หลุดจากถวายใจ ชัยโย
นะครับต่อไปจะพวกเรา กล่าวคำปฏิญาณให้ดังๆด้วยนะครับ ข้าพเจ้า ในนามผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน และอาสาพัฒนาชุมชน ขอปฏิญาณว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดี ศาสนาพระมหากษัตริย์ข้อสอง ข้าจะสืบสานพระราชปณิธาน ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต และเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม ข้อสาม ข้าจะเสียสละ ในการทำหน้าที่เป็นผู้นำการพัฒนา เพื่อแก้ไขปัญหาของชุมชน ให้เศรษฐกิจฐานรากมีความมั่นคง และชุมชนเข้มแข็ง พึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน นะครับลำดับต่อไปจะเป็นการอ่านสาร ของรัฐมนตรีว่าที่ 28 มกราคม 2512 เห็นชอบให้กระทรวงมหาดไทย ดำเนินงานตามโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนที่มีจิตอาสา เข้ามามีส่วนร่วม ในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นของตนเอง ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา อาสาพัฒนาชุมชนและผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนถือเป็นแกนหลักในการประสานปัญหาความต้องการของประชาชนสู่การช่วยเหลือจากภาครัฐบาลและเอกชน รวมทั้งร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนตามนโยบายสำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทยและกรมการพัฒนาชุมชนให้บรรลุผลอย่างเป็นรูปธรรม ในนามของกระทรวงมหาดไทยขอขอบคุณอาสาพัฒนาชุมชนและผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนทุกท่าน ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมานะอดทนเสียสละ และดำรงตนเป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่มาโดยตลอด และในวาระครบรอบ 52 ปี ของการดำเนินงานอาสาพัฒนาชุมชน ผมขอฝากให้ทุกท่าน ได้ร่วมกันน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นศาสตร์พระราชามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงาน การแก้ไขปัญหา และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน หมู่บ้านภายใต้แนวคิด รวมพลังอจสานต่อศาสตร์พระราชา พัฒนาชุมชนสู่ความยั่งยืน โดยเป็นการร่วมสร้างสังคมพัฒนาชุมชนใหม่ ด้วยการเติมความรู้ให้คนในชุมชน ร่วมพัฒนาบ้านเกิด 3 เรื่องด้วยกันประกอบด้วย ภูมิปัญญาท้องถิ่น ศาสตร์พระราชา และนวัตกรรมที่เหมาะสม มีการคุ้นเคย ดินน้ำป่าวิถี วัฒนธรรม และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของคนไทยสร้างความสามัคคี มีจิตอาสาพัฒนาชุมชน เพื่อให้ครอบครัว ชุมชน ประเทศชาติก่อเกิดความพอมีพอกินในขั้นพื้นฐาน รวมกลุ่มยกระดับเศรษฐกิจฐานราก และพัฒนาความเข้มแข็งในขั้นกลางและขั้นก้าวหน้า เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ครอบครัวมีความสุข ชุมชนและประเทศชาติมีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนตลอดไป สุดท้ายนี้ ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ที่ท่านเคารพนับถือและเดชะพระบารมี แด่องค์พระบาทสมเด็จพระ เมตราธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิราเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ประสงค์สิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ ตลอดจน มีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีตลอดไป ลงชื่อพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ไปสิไปไปไป มาเน็ตลงมาเร็ว
นี่
เดี๋ยว
ผ่านอยู่นี่ไม่ต้อง
เน็ตเน็ตเน็ตลง
อย่าใจอยู่ว่า
เอามา
มีโจ๊กเรียกป่าได้เลย
เอามาก่อนนะเราแม่กุ้งดำมา แม่กุ้ง
ฮะ
แม่กระเทียมมือมากัน
ลงแล้วเนอะ
เอามา
พื้นที่ต่างระดับ
เอามาไปแล้วลงดำ กุ้งดำมาโลดนี่เนาะ มานี่ทำไมเลื่อนไปเดียวกัน